ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้
สวัสดีค่ะชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ วันนี้พาคุณผู้ชมนะคะ มาที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เรามากันที่ย่านองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ย่านนี้นะคะ ของทานอร่อย มีทั้งที่ร้านเขาเปิดตอนเช้า แล้วก็ร้านที่เปิดตอนเย็นนะคะ ซึ่งทิปจะพาคุณผู้ชมมาตะลุยของอร่อย รับรองว่าสายกินวันนี้ถูกใจแน่นอน ส่วนสายมูนะคะ ที่พาคุณผู้ชมมาที่วัดพระปฐมเจดีย์ราชวรมหาวิหารค่ะ แน่นอนว่าที่นี่เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระปฐมเจดีย์นะคะ แล้วที่นี่ไม่ได้มีเฉพาะแค่องค์พระปฐมเจดีย์ให้เรามาสักการะบูชาเท่านั้น แต่สายมูมีหลายจุดมากๆ ใครอยากค้าขายร่ำรวยโชคลาภเงินทอง ไปจนถึงคนที่มีคดีความ โอ้โห คุณผู้ชมมีหลายเรื่องให้มูนะคะ เดี๋ยววันนี้ที่พาคุณผู้ชมจัดเต็มทั้งเรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้อย่างแน่นอน ถ้าพร้อมแล้วไปมูกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปกินกันต่อค่ะ จุดแรกนะคะที่สายมูมาถึงต้องมาสักการะบูชาก่อนเลย นั่นก็คือพระร่วงโรจนฤทธิ์หรือว่าหลวงพ่อพระร่วงนั่นเองค่ะ คนส่วนใหญ่เขาก็จะมาขอกันนะคะ เรื่องให้ค้าขายร่ำรวยโชคดีมีโชคมีลาภแต่มีเคล็ดลับอันหนึ่งใครที่มีคดีความถูกกลั่นแกล้งนะคะคุณผู้ชมว่ากันว่ามากราบขอพรจากท่าน เพื่อขอให้พ้นจากอุปสรรคหลายคนผ่านพ้นไปได้ค่ะ แล้วก็เวลาใครที่เขาสำเร็จแล้วหรือว่าได้อะไรที่ดังใจหวังแล้วนะคะ ของที่นิยมนำมาถวายท่านก็คือไข่ต้มค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ก็มีอีกหนึ่งเคล็ดลับเหมือนกันนะคะ ที่เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคนเขามาขอขายที่ดิน แล้วปรากฏว่าขายได้ ก็เลยเอาเป็นปูเค็มแล้วก็ปลาร้าเนี่ยนะคะ มาถวายท่าน หลังๆก็เลยจะมีคนที่นำปูเค็มแล้วก็ปลาร้าเนี่ยมาถวายท่านด้วยเช่นกันค่ะ ก็คือองค์จริงเนี่ยเราจะปิดทองไม่ได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยด้านหน้าก็จะมีองค์จำลองอยู่ค่ะ แล้วก็ปิดทองที่องค์จำลองแทนนะคะ คุณผู้ชมมีคนนำปลาร้าแล้วก็นำปูเค็มปูจืดมาถวายจริงๆด้วยนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ เห็นว่ามาเตรียมของถวายให้กับคนที่เขาจะมาถวายพระร่วงโรจนฤทธิ์ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องเป็นปลาร้าเป็นปูอะคะ
อ่าประวัติของท่านก็คือท่านชอบปลาร้าสับ
อืม
ทรงเครื่องแล้วก็ไข่ ดาวเรืองแล้วก็ยำปูจืด คือ
อ๋อ
ใครที่มาบนไว้คือสามารถจะประสบความสำเร็จ
คือคนที่เขาบนแล้วเวลาเขาแก้บนอ่ะเขาจะแก้บนด้วยแบบนี้เลย
ด้วยของพวกนี้ใช่
เออ
คือไข่ต้มกับน้ำพริกปลาร้าสับยำปูจืด
อันนี้ขาดไม่ได้
ใช่ท่านทรงโปรดมาก
เห็นบอกว่าอย่างคนเนี้ยเขาถวายทุกเดือนเลยเหรอคะ
ทุกเดือนเดือนละสี่ชุด
โอ้เขาทำอะไรเขาขออะไรอะพี่ค่ะ
เขาขอเกี่ยวกับลูกค้าเขาเขาเป็นเซลล์ขายพวกบ้านธุรกิจสังหา
อ๋อก็คือเรื่องที่ดินเออขอบคุณนะคะโชคดีนะคะค่ะ
อันนี้ ใช่ครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมคะ ใต้ฐานพระร่วงโรจนฤทธิ์ ศรีอินทราทิตธรรมโมภาส มหาวชิราวุธราชปูชนียบพิตร เป็นที่บรรจุพระบรมราชสรีรางคาร พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่หก พระสรีรางคาร พระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี พระสรีรางคาร สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี พระราชธิดาในล้นเกล้ารัชกาลที่หก กับพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีค่ะ
สำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ใครที่จะขอพรเรื่องความสำเร็จในการเรียนหรือว่าการสอบเข้าค่ะ สายมูขอแนะนำเลยนะคะ ให้มากราบสักการะบูชาหลวงพ่อพระศิลาขาว หรือว่าหลวงพ่อประธานพรองค์นี้เลยนะคะ วิธีการสักการะบูชาก็ดอกไม้ธูปเทียนธรรมดานี่เลยค่ะ ขอพรให้คุณผู้ชมสำเร็จสำเร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาของสายกินที่ทิพย์จะพามาชิมของอร่อย ย่านรอบองค์พระค่ะ จะมีอะไรบ้างตามไปชิมกันเลยค่ะ ร้านแรกที่ทิพย์จะพาคุณผู้ชมมาชิมนะคะ บอกเลยว่าคนแถวนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะว่าร้านนี้ดังมาก คนต่างถิ่นก็ดันด้นมาทานถึงที่นี่
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน Powering the future Empowering the people บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิป ช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ร้านแรกที่ทิพย์จะพาคุณผู้ชมมาชิมนะคะ บอกเลยว่าคนแถวนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก เพราะว่าร้านนี้ดังมาก คนต่างถิ่นก็ดันด้นมาทานถึงที่นี่ นั่นก็คือข้าวหมูแดงนายชั่วค่ะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อกี้แถวยาวเหยียดเลยนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ขาประจำปะคะ อยู่แถวนี้หรือมาจากที่อื่นคะ
มาจากกรุงเทพครับ
มาจากกรุงเทพเพื่อมาซื้อข้าวหมูแดง
ใช่ครับ
โอ้ขนาดนั้นเลย ติดอกติดใจรสชาติยังไงคะเนี่ย
อ่าเจ้านายพามาครับก็มามาไหว้แล้วก็เขาแนะนำว่าให้มากินร้านนี้
ให้มาทานร้านนี้เลย ก็เลยต้องมาทานข้าวหมูแดง
ครับ ครับ
อืมนี่เคยทานยังคะ
ยังยังยังเลยครับครั้งแรก
ยังไม่เคยทานเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะมาทานเดี๋ยวจะติดใจนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชิมเลยดีกว่าค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
มาพี่แปะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ร้านในชั่วนี่คือชื่อของใครคะ
ชื่อของผมครับ
ชื่อของอาแปะ
ครับ
อาแปะขายมากี่ปีแล้วคะ
ขายมาสี่สิบหกปีแล้วครับ
สี่สิบกว่าปี เริ่มต้นนี่ก็คือมีทุกอย่างข้าวหน้าไก่แล้วก็หมูกรอบหมูแดงแบบนี้เลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อ๋
มีมีครบอย่างนี้ฮะ
อ มีครบแบบนี้เลยแสดงว่าอันนี้ลูกค้าสั่งแบบผสมใช่ไหมคะ
ครบอยู่ ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชิมนี่เลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ไปดูสิสับอย่างคล่องแคล่วมากเออ นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะน่าทานมากเรามีข้าวหมูแดงหมูกรอบใส่มาในจานเดียวกันเพราะว่าเขาใช้ตัวน้ำซอสเนี่ยแบบเดียวกันนะคะส่วนอีกจานก็จะเป็นข้าวหน้าไก่ หูน่ากินมากเดี๋ยวเรามาลอง เราลองชิมหมูแดง นี่ เราชิมแบบไม่ปรุงก่อนนะตามแบบฉบับของเรา เนื้อหมูมันแบบ นุ่ม รสชาติดีมาก มีความหอมหมูแดงเนี่ยที่ร้านอ่ะเขาย่างด้วยเตาถ่านมันก็เลยมีความหอมเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ และข้าวอ่ะมันก็จะแบบนุ่มด้วยอ่ะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองใส่ เครื่องปรุง อร่อยมาก นี่อันนี้หมูกรอบค่ะคุณผู้ชมค่ะ หมูกรอบของเขานะคะคุณผู้ชมเขาก็จะไปย่างเตาถ่านก่อนเหมือนกับหมูแดงแล้วก็เขาจะค่อยเอามาทอดค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่อยากให้ลองนั่นก็คือข้าวหน้าไก่คุณผู้ชมไก่เนี่ยเขาก็ไปย่างด้วยเตาถ่านเหมือนกันนะคะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแบบนี้ขอให้ดูหนัง นี่ ไก่เนื้อนุ่ม หนังก็แบบมีความมันๆน่ะ ชอบทั้งสองจานเลยนะถ้าจานหมูแดงเนี่ยที่ไปชอบหมูแดงที่ว่าหมูแดงเขามันมีความหอมแล้วก็รสชาติแบบคือดีมากที่เนี่ยทั้งหมูทั้งไก่อะไรเขาก็ไม่ได้ใส่สีเลยนะคะคุณผู้ชมก็คือแบบทำแบบธรรมชาติเลยอะแล้วก็ข้าวหน้าไก่อันเนี้ยก็คืออร่อยมากเหมือนกัน เรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ที่นี่นะคะเขาเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้ามาเร็วก็ดีค่ะเพราะว่าถ้าเกิดบางวันเกิดเจอใครมาถึงแล้วก็แบบว่าซื้อแบบเยอะๆเนี่ยอาจจะหมดก่อนเวลาได้นะคะคุณผู้ชม มาต่อกันที่อีกหนึ่งร้านนะคะคุณผู้ชมถ้ามาย่านองค์พระแล้วไม่แวะร้านนี้เนี่ยเหมือนมาไม่ถึงนะคะเพราะว่าร้านนี้เขาอยู่มากว่าร้อยปีแล้วจนตอนนี้เขาเป็นรุ่นที่สี่แล้วนะคะสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้าวหลามแม่ลูกจันแต่ว่ารุ่นนี้ไม่ใช่แม่ลูกจันแล้ว
ค่ะ ไม่ใช่แล้ว
ลูกสาวแม่ลูกจันใช่ไหมคะ
ลูกสาวแม่ลูกจันทร์ค่ะ
โอ้แล้วเห็นบอกว่าเป็นรุ่นที่สี่แล้วเหรอคะแม่จ๋า
รุ่นที่สี่ก็คือลูกสาวนู่นค่ะ
อ๋อนี่ก็คือแม่แล้วก็น้องสาว
นี่น้องอ่า
และนี่ก็ลูก
ลูก <chuckles> ใช่ค่ะ
จนถึงรุ่นที่สี่แล้ว
ค่ะค่ะ
อะไรที่มันเป็นแบบเคล็ดลับที่ทำให้ข้าวหลามเราอะไม่เหมือนที่อื่น
เรา อ๋อ เราก็คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีที่สุด
ค่ะ
อย่างอะไรทุกอย่างที่เราทำเนี่ยเราต้องดูให้ดีที่สุดค่ะ
อืม เรามีไส้อะไรบ้างคะแม่คะ
ก็มีข้าวเหนียวขาว ข้าวเหนียวดำ สังขยา บ๊ะจ่าง
โอ้
สังขยาดำ สังขยาขาวค่ะ
แม่แล้วบ้องข้าวหลามแม่มันใหญ่มากอ่ะหนูไม่เคยเจอบ้องใหญ่ขนาดนี้
คัด ของแม่จะคัดใหญ่ๆเลยค่ะ
โอ้
เล็กๆเราจะไม่เอามาเลย
ไม่เอามาเลยมีแต่แบบใหญ่ๆใช่ไหมคะ
ไม่เอามาใหญ่ๆค่ะจ้ะ
เออแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยมันก็จะต้องแบบนุ
นุ่ม่ค่ะ
ม
นุ่มกว่า
อืมสุดยอดอะวันหนึ่งขายอย่างเงี้ยกี่กระบอกอะแม่คะ
ห้าหกร้อยได้ค่ะ
ห้าหกร้อยกระบอก
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันรสชาติดั้งเดิมรสชาติแรกเลยที่ขายคือ
ดั้งเดิมก็แบบนี้ค่ะ
นี่อันนี้เราจะลองชิมแบบที่เป็นสูตรดั้งเดิมกันก่อนก็จะมีข้าวเหนียวขาวแล้วก็ข้าวเหนียวดำนะคะข้าวเหนียวนี่ต้องเป็นข้าวเหนียวอะไรพิเศษไหมคะแม่
ข้าวเหนียวเขี้ยวงูอะไรแบบเนี้ย
เคี่ยวงู
ค่ะ
นี่นี่ข้าวเหนียวขาวค่ะข้าวเหนียวนุ่มมากเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
แล้วมันก็มีความหอมความหวานความมัน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือข้าวเหนียวขาวนี่ลองข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวดำมันจะมีความกรึบๆกว่าไหมอะแม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่ารสชาติความหวานมันอะเหมือนกันค่ะแต่ถ้าชอบนุ่มๆก็ต้องข้าวเหนียวขาวแม่อยากดูกล้ามมากอะ
<chuckles>
คือคุณผู้ชมถ้าจับไปที่กล้ามอะสาวๆอย่างเรามีอายนะจ๊ะเนื้อไม่มีไม่มีเหลวนะจ๊ะแข็งแรงมากเพราะวันหนึ่งต้องผ่าแบบเนี้ยเยอะมากเป็น สี่ร้อย ห้าร้อย กระบอกคุณผู้ชมแม่แม่ใส่เครื่องสังขยาแบบไม่สงสารพวกหนูเลยอะแม่จัดเต็มมากอะสังขยาครึ่งกระบอกข้าวเหนียวอีกครึ่งนึงข้าวเหนียวสังขยาน่าทานใช่ไหมคะอ่าสังขยามันหอมแบบเวลาเราไปเผาอะค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปกติอะเราจะเจอสังขยาที่มันจะนิ่มๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยเหมือนเวลาเรากินไข่ไข่ตุ๋นแบบไข่ญี่ปุ่นอะคุณผู้ชมเนื้อมันจะแน่นๆหน่อย
ค่ะ
อืมจุกๆมากอะ ข้าวเหนียวดำสังขยาคุณผู้ชม ชอบข้าวเหนียวดำอ่ะแม่
ชอบนะคะ
อืม นี่ค่ะคุณผู้ชมคะข้าวหลามบ๊ะจ่าง
บ๊ะจ่างค่ะ
ทำไมแม่ถึงคิดสูตรนี้เอามาใส่ข้าวหลามคะ
อันนี้ทำมานานแล้วฮะตั้งสมัยยายแล้วสมัยแม่ทำ
อ๋อ ข้างในใส่อะไรบ้างจ๊ะแม่จ๋า
ใส่หมูใส่กุ้งใส่เห็ดหอมใส่แปะก๊วยใส่ถั่วลิสงและมีไข่แดงด้วยค่ะ
แม่ใส่เยอะมากอ่ะดูไส้อ่ะไข่แดงเต็มๆเลยทั้งลูกเลยนะ อร่อยมากแม่
อร่อยนะคะ ค่อยดี
กลิ่นพริกไทยอ่ะ
พริกไทย
กลิ่นพริกไทยมันฉุนขึ้นมาเลยอ่ะ
เผ็ดไหมฮะ
เผ็ดถูกใจหนูมาก
ถูกใจนะคะค่ะ
กระบอกนี้อิ่มถึงเย็น กินไปแล้วประมาณสี่กระบอกคุณผู้ชม แม่จ๋าถ้าเกิดว่าอยากจะมาชิมของอร่อยๆแบบนี้เนี่ยขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ ประมาณแปดโมงครึ่งค่ะ
แปดโมงครึ่ง
ค่ะ
กี่โมงขายหมดแล้วคะ
ก็บาง บางทีไม่แน่บางทีหมดเร็วบางทีหมดช้าเป็นบางวัน
เออ ให้มาก่อนกี่โมงดีจ๊ะ
ก็โทรสั่งได้ค่ะ
โทรสั่งได้
โทรสั่งแล้วเดี๋ยวแม่ค้าเก็บไว้ให้ค่ะ
อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดบางคนเขาไม่สะดวกอะแม่แม่มีส่งให้เขาได้ใช่ไหมคะ
ส่งได้ส่งส่งแบบซีลนะคะซีลสุญญากาศ
อ๋อ สุญญากาศเลยนะ
ค่ะส่งห้องเย็นค่ะ
สุดยอดมากอร่อยมากๆเรื่องกินไว้ใจทิปปี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดใครนะคะเป็นสายจี๊ดจ๊าดชอบทานต้มยำที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะมันแซ่บสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม
ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ชลรัศมีกับ วี ไอ พี เรื่องมูเรื่องกินไว้ใจทิปปี้ ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย บัตร Planet เอส ซี บี บัตรของคุณ เรทของคุณ สมัครง่ายผ่านแอป เอส ซี บี Easy
ส่วนอันนี้ของอร่อยที่ต้องพกไปทุกที่คุณผู้ชมไทยทิปสูตรพริกเกลือยูสุบอกเลยนะ อร่อยแซ่บ จะเดินทางไปไหนหุยหอมยูสุมากอ่ะโอ้ยนี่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  ระหว่างที่เราไปเดินหาของอร่อยเราก็ต้องทานของอร่อยไปด้วยคุณผู้ชมยั่วๆจริงๆ อร่อย อันนี้ หาซื้อได้ทุกที่เลยขึ้นอยู่ที่หน้าจอแอบโฆษณาเลยอร่อยจริง มาถึงร้านสุดท้ายนะคะ เป็นร้านลับๆอยู่ในซอยลึกๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ แต่ก็เป็นร้านที่หลายๆคนก็ดันด้นกันมาทานนะคะ นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณร้านเปลวนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าถ้าเกิดใครนะคะ เป็นสายจี๊ดจ๊าดชอบทานต้มยำที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะมันแซ่บสุดๆเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชิมค่ะ นี่เอาใจสายต้มยำนะคะคุณผู้ชม ทิปสั่งวุ้นเส้นต้มยำค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาก็จะใส่หมูเด้งแล้วก็ลูกชิ้นหมูมานะคะ ถั่วนี่เขาคั่วสดใหม่ทุกวันเลย ส่วนอีกชามนึงนะคะ เอาใจสายทะเลค่ะ เพราะว่านี่เป็นเย็นตาโฟต้มยำทะเล คุณผู้ชมลองดู ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก กุ้งชิ้นใหญ่มากนี่เลย นี่เป็นแบบน้ำแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบแห้งเราก็มีนะ เดี๋ยวเรารอแบบแห้งมาด้วยอ่าสวัสดีค่ะแม่จ๋า
มาแล้วจ้า บะหมี่แห้งจ้า จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้คือ
บะหมี่แห้งใช่ลูก
บะหมี่แห้ง บะหมี่แห้งเนาะเอ๊ะเขาบอกว่าที่นี่ถ้าเกิดแบบทานแห้งมันจะมีเคล็ดลับทานคู่กับอะไรถึงอร่อยนะแม่
กระเทียมดองได้ลูกอ่ากินเพื่อสุขภาพ
กระเทียมดอง อันนี้ดองเองไหมคะ
ใช่ดองเอง
อุ้ยนี่แล้วทำไมมันเป็น
ดองไว้กินเอง
แล้วทำไมมันเป็นสีเขียวๆแบบนี้คะ
มันออกคลอโรฟิลเองลูก
อ๋อ
ออกคลอโรฟิล
แล้วทานคู่กับแห้ง
บะหมี่แห้งได้
รสชาติมันจะเป็นไงคะ
อร่อยอยู่ก็ลองทานดู
อร่อยอยู่ก็ลองดูนี่เขามีขายแบบซื้อกลับบ้านได้นะคุณผู้ชมกระป๋องหนึ่งเนี่ยสามสิบบาทอ่ะ
<laughs> ใช่ ใช่กินเพื่อสุขภาพ
งั้นเดี๋ยวหนูจะชิมนะคะ
จ้า
นี่ เรามาดูตัวต้มยำกันค่ะคุณผู้ชม รสชาติเขาแบบ จัดจ้านมากคุณผู้ชมแล้วแบบ กลิ่นมะนาวนี่ขึ้นมาเลยอ่ะที่นี่เขาใช้ของสดหมดเลยนะคะมะนาวอะไรต่างๆทั้งพริกทั้ง ถั่วทุกอย่างเนี่ยก็คือคั่วสดหมดเลยค่ะหมูเด้งนี่เขาจะมาแบบ เป็นชิ้นเนี้ยใหญ่ๆแบบนี้เลยอ่ะ หมูเด้งมันก็จะแบบเหนียวเหนียวหนุบๆเนื้อแน่นมากแซ่บจริงๆ นี่เลยค่ะทะเลคุณผู้ชมดูปลาหมึก ปลาหมึกชิ้นใหญ่มาก ชิ้นขนาดนี้ ลองชิมน้ำ อือหือ มันจี๊ดจ๊าดได้ใจจริงๆเลยอะน้ำ ซุปเย็นตาโฟเขาคือแบบ อร่อยมาก เรามาลองเมนูแห้งค่ะคุณผู้ชมซึ่งพี่เขาแนะนำว่าถ้าเราทานคู่กับกระเทียมอันเนี้ยมันจะเข้ากันดีมากเดี๋ยวเราก็จะมาลองนะคะ นี่แล้วเราก็ เอากระเทียมแบบเนี้ย เออ ดูสิว่ารสชาติจะเป็นยังไง กระเทียมมันแบบ มีความหวานนะคุณผู้ชม แล้วก็ไม่มีกลิ่นฉุนเท่าไหร่นะคะ ทานคู่กับบะหมี่แห้งนี่คือแบบเข้ากันดีมากเลย แนะนำ กระเทียมหยกค่ะ กระปุกละสามสิบบาท เอาไปทานกับก๋วยเตี๋ยวแห้ง ใครอยากจะมาชิมก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณนะคะ ที่นี่ค่ะเขาเปิดเที่ยงถึงสี่โมงเย็นเท่านั้น ขายแค่สี่ชั่วโมง แล้วปิดร้านแล้วค่ะคุณผู้ชม เปิดทุกวันมาได้เลยค่ะ
ทิปปี้ recommended menu
เต็มอิ่มกันไหมคะคุณผู้ชมของอร่อยในย่านองค์พระปฐมเจดีย์ที่ทิปจัดมาให้วันนี้บอกเลยนะคะว่าแต่ละร้านเนี่ยราคาก็ไม่แพงแถมคุณภาพดีอีกต่างหากถ้าใครผ่านไปผ่านมาแวะไหว้พระที่วัดองค์พระปฐมเจดีย์ทิปบอกเคล็ดลับการมูไปเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนสัปดาห์หน้าจะพาไปย่านไหนพลาดไม่ได้ค่ะวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่ ส่วนวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ
เราเบรกความจัดจ้านของต้มยำด้วยน้ำส้มคั้นสดของที่ร้านนะคะ ชื่นใจ ทานคู่กับน้ำช้างยิ่งชื่นใจมาก
Amarin Tiwi.